แม่งถามเกจิอยู่ไหนโอ้จังหวะแม่งยิงเกจิเกจิกดรีเฟกแม่งฆ่ากูอีกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย ไม่เอาเว้ยไม่เอาเหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นมึงวางยากูเนี่ย อุ้ย เรียบร้อยอะจิมามึงโดนแล้วกูขอโทษทีแต่ว่ามึงโดนแล้วล่ะ มึงโดนแล้ว
ลองตัว
ไปช่วยอยู่ เฮ้ยบังให้
บอลเจ็บบอลเจ็บ
เอาเซฟ
แล้วตัวบอลบอล
ตาย วันคลิป
ไหวปะ
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งอยู่เจ้าหนึ่งสู้สู้สู้ บิ๊กพอยต์บิ๊กพอยต์
ได้
บิ๊กหนึ่ง เขาบอมแล้ว
ขวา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  ขวาขวาเล็ก
อ่ะ เทเซอร์บองกูอ่ะ
โผล่หน้าโผล่
บอลอยู่บอลอยู่บอลอยู่ บอลหลังหลังครึ่งบอลโล
ระยะเจ็บบอลน้องเอบอล
ได้เจิ้น
โอ้มาโอ้มาหลัง กดซ้ายกดซ้าย ขาว ผมว่าไปฝั่งบ้านเรา
รีคอรีคอรีคอ
หนึ่ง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  ซ้าย
เทตาย ตาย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 
วิ่งเจ็บ ซ้าย โอ้ย
เทหนึ่ง ได้เท โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็น แต่ไฟให้
หนึ่งพยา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 หนึ่งบอลหนึ่งบอลหนึ่ง
พยาหนึ่งตาย
โอ้ โอ้เฟสเทนะเฟสนะเฟสหนึ่ง
ไปหนึ่ง ไปตาย
โดน
วันตาย
เฮ้ยสวย
โกหนึ่งตายเฮ้ยช่วยด้วย
นี่เป็นมึงมึงพลาดอ่ะ
หาเฟสได้
กูนึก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 ไอ้ยี่กูเห็นแล้วกูอยากเล่นโอ้ว่ะ
ฟอง ฟอง
โอ้เว้ย
ลามอยู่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 ลามทีโอเค
อ่า
นี่ไปไหนหลังใช่ปะ ดักอยู่
โผล่แล้ว
พี่มีบอลซ้ำ
แบบ
ลามอยู่
มีฟองไม่ไม่ได้ไม่ได้
ลามอยู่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 ยิงหลังอยู่ยิงหลังอยู่ยิงหลังอยู่
ค่อยๆนะ
เฟย่าอยู่นะ
โอเค
พี่หมดเฟด
เฟสเดียวเดียว
ฟองหน่อยหนึ่งสอง
เฟียอยู่ไหน
หนึ่งสองสามมา
เฮ้ยเอ้า
หนึ่งสองสามพลิก
ลิงเจ็บ
ไปปื้มหนึ่งสอง ข้างบนเทยานะปื้ม ไล่ลิงให้ สุดๆแล้วโกอยู่ โกอยู่โกอยู่โกตายโกตายโกตาย เทปไปหาปื้มเทปไปหาปื้ม
หลับยิงไม่โดนด้วย
รีคอรีคอ ลิงโดดแล้วลิงโดดแล้วลิงโดดแล้ว
เย็ด
มีรีคอร์แล้วมีรีคอร์
เอ้า
ผมจะหลับเลยพี่ดีว่า
เจ็บเจ็บ
เป็น
ทีมทีมตาย
มีสองฟอง
เอาตายเอาตายเอาตาย แคท
โอ้แคทอยู่แคทอยู่
แคทตายแคทตาย ทีมหนึ่งเอ้ยโกหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวคนมัน มามานะมันมานะ ทางใช้หนึ่งบล็อกให้บล็อกทางให้เอาบล็อกให้บล็อก
บอกพอสอ่ะมันจะไปเสิร์ฟมันจะไปเสิร์ฟ
มึงพอดเลย